Telegram หาเงินยังไง แอปกบฏที่ท้าทายระบบไม่ขายข้อมูล ไม่ลงโฆษณา ไม่ง้อรัฐบาล จากแพลตฟอร์มเพื่อเสรีภาพสู่ข้อหาแหล่งตลาดมืด ต้องเผชิญศึกครั้งสำคัญระหว่างอุดมการณ์และความอยู่รอด แล้ว Telegram จะแก้เกมนี้ยังไง เพื่ออยู่ให้ได้ในโลกที่เงินตัดสินทุกอย่าง โดยไม่ขายจิตวิญญาณตัวเอง แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของ Telegram นั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thairath Money ไว้ก่อนนะคะ เรื่องราวเริ่มต้นในปี สองพันหก ที่ PavelDurov ได้ก่อตั้งแพลตฟอร์ม SocialMedia วี เค ที่เป็นเหมือนกับ Facebook ของรัสเซีย ได้รับความนิยมอย่างมาก โดย วี เค ประสบความสำเร็จเกินคาด กลายเป็นแพลตฟอร์ม SocialMedia อันดับหนึ่งในรัสเซียและหลายประเทศ ในกลุ่มอดีตโซเวียต และมีผู้ใช้งานนับร้อยล้านคน แต่ความสำเร็จนี้ก็นำมาซึ่งความสนใจจากรัฐบาลรัสเซีย จุดเปลี่ยนมาถึงในปี สองพันสิบสี่ เมื่อรัฐบาลรัสเซียเข้ามาขอให้ วี เค แบ่งปันข้อมูลส่วนตัวของผู้ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มต่อต้านเครมลิน ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของรัฐบาลรัสเซีย ปาเวลซึ่งเป็น ซี อี โอ ในขณะนั้นปฏิเสธให้ความร่วมมืออย่างเด็ดขาด ภายใต้ความกดดันอย่างหนัก ปาเวลก็เลยลาออกแล้วก็ขายหุ้นใน วี เค ให้กับเศรษฐีที่สนับสนุนกลุ่มเครมลิน ซึ่งก็ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ จากความรู้สึกไม่ปลอดภัยในรัสเซียอีกต่อไปนะคะ ก็ทำให้ปาเวลเนี่ยเขาก็ย้ายมายังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ แม้ว่าจะสูญเสียการควบคุม วี เค ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเงินที่ได้จากการขายธุรกิจเนี่ยก็เพียงพอที่จะทำให้เขาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ด้วยความเชื่อในเรื่องเสรีภาพและความเป็นส่วนตัวก็เลยเกิดมาเป็น Telegram แอปแชทที่กล้าพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าจะไม่มีการแชร์ข้อมูลให้กับบุคคลที่สามหรือว่ารัฐบาลเด็ดขาด ซึ่งตรงนี้มันก็ดีนะคะ แต่ ความมุ่งมั่นนี้กลับทำให้ Telegram กลายเป็นแอปส่งข้อความที่กลายเป็น Top of Mind ของใครก็ตามที่ต้องการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นผู้ชุมนุม กลุ่มก่อการร้าย และองค์กรอาชญากรรมด้วย พอเป็นพื้นที่ฟรีแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ Telegram เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มีผู้ใช้รายเดือนอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านคน เติบโตมาเป็น เก้าร้อย ล้านคนในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เติบโตเร็วขนาดนี้ไม่ได้ทำให้ Telegram รวยขึ้นตามจำนวนผู้ใช้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมีโมเดลธุรกิจที่จะหารายได้เลย แต่ทุกคนคะ ทุกธุรกิจมีค่าค่ะ ค่าใช้จ่ายเพียบเลย ยิ่งคนใช้เยอะนะคะ ไหนจะค่าเซิร์ฟเวอร์ ค่าพนักงาน ค่าพัฒนา แถมยังต้องต่อสู้กับการโจมตีทางไซเบอร์อยู่บ่อยครั้งด้วย แล้วเงินทุนเดิมที่ปาเวลเขาได้จากการขาย วี เค นะคะ ก็เริ่มที่จะหมดลง ถ้าเกิดว่าไม่หาทางออกเนี่ย Telegram อาจจะต้องปิดตัวลงค่ะสาเหตุที่ Telegram เกือบไปไม่รอดมาจากการยึดมั่นในอุดมการณ์มากเกินไป ปาเวลเชื่อว่าการรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้สำคัญกว่าการทำเงิน ทำให้ Telegram ให้บริการฟรี ไม่มีโฆษณาและไม่ขายข้อมูลผู้ใช้ นี่จึงเป็นจุดที่อุดมการณ์ชนกับความเป็นจริง ปาเวลต้องเลือกระหว่างการยึดมั่นในหลักการเดิม หรือปรับเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอด แต่เมื่อเผชิญกับปัญหาเงินทุน ปาเวลไม่ได้ยอมแพ้ แต่เขากลับคิดแผนการอันชาญฉลาดที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส และนี่คือ สาม ประเด็นสำคัญที่เราจะมาสรุปกันว่า Telegram จะแก้เกมนี้เพื่อหาเงินแบบไม่เสียอุดมการณ์อย่างไร และอนาคตจะไปได้ไกลสักแค่ไหน ที่จะทำให้ Telegram กลายเป็นมากกว่าแค่แอปแชท ประเด็นที่ หนึ่ง เริ่มสร้างรายได้พื้นฐาน เริ่มจาก Telegram Premium ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ในราคา สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ต่อเดือน คุณสมบัติพิเศษเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งการดาวน์โหลดที่เร็วขึ้น อัปโหลดไฟล์ใหญ่ขึ้นจาก สอง กิกะไบต์ เป็น สี่ กิกะไบต์ สติกเกอร์พิเศษแบบเคลื่อนไหว การแปลงเสียงเป็นข้อความ และที่สำคัญคือไม่มีโฆษณา ซึ่งตรงนี้นะคะก็ได้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจค่ะ โดยภายในปี สองพันยี่สิบสี่ มีผู้สมัครสมาชิกพรีเมียมเพิ่มขึ้น สาม เท่า เป็นมากกว่า สิบสอง ล้านคน ต่อด้วย Sponsor Message ค่ะ โฆษณาที่เคารพความเป็นส่วนตัว ข้อความสั้นๆ จำกัดแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวอักษร ปรากฏเฉพาะในช่องสาธารณะขนาดใหญ่เท่านั้น ไม่ปรากฏในแชทส่วนตัว ที่สำคัญคือไม่ได้กำหนดเป้าหมายโดยใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ แต่เป็นการแสดงตามหัวข้อของช่องนั้นๆ และแบ่งปันรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเจ้าของช่อง ผลคือรายได้จากโฆษณาเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยล่ะค่ะ สร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ประเด็นที่ สอง สร้างระบบเศรษฐกิจ Toncoin แน่นอนว่าปาเวลมีแผนการที่ใหญ่ไม่น้อยค่ะ เขาตัดสินใจลองวิธีใหม่ ไม่ระดมเงินด้วยการทำ ไอ พี โอ แบบดั้งเดิมนะคะ แต่เลือกที่จะทำ ไอ ซี โอ เพื่อสร้างบล็อกเชนใหม่ที่ชื่อว่า Telegram Open Network หรือ TON พร้อมกับออกสกุลเงินดิจิทัลที่ชื่อ Gram ระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันสิบแปด นะคะ Telegram สามารถระดมเงินได้มหาศาลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการขายเหรียญ Gram อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ล้านเหรียญ นักลงทุนระดับแนวหน้าอย่าง Sequoia Capital ก็เข้าร่วมด้วยค่ะ นี่ก็เลยกลายเป็น ไอ ซี โอ ที่ใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ในขณะนั้นเลยทีเดียว แต่ปัญหาก็คือว่าบล็อกเชน TON เนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงค่ะ นักลงทุนได้รับเพียงสัญญาว่าจะได้รับเหรียญแกรมเมื่อบล็อกเชนเสร็จสมบูรณ์นะคะ พอในปี สองพันสิบเก้า เอส อี ซี สหรัฐเขาก็เข้ามาขัดขวางค่ะ โดยมีการโต้แย้งนะคะว่าแกรมเป็นหลักทรัพย์ไม่ใช่สกุลเงิน เพราะไม่มีผู้ค้าใดยอมรับเป็นการชำระเงิน และนักลงทุนก็ซื้อด้วยความคาดหวังว่าจะได้กำไร แม้ Telegram จะมีสำนักงานใหญ่อยู่ใน ยู เอ อี นะคะ แต่ด้วยเงินทุนกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์เนี่ยมาจากนักลงทุนอเมริกันค่ะ ทำให้อยู่ในอำนาจของ เอส อี ซี สหรัฐ โดยในปี สองพันยี่สิบ นะคะ Telegram แพ้คดีและต้องคืนเงินให้กับนักลงทุน พร้อมจ่ายค่าปรับอีก สิบแปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ ความล้มเหลวนี้ไม่ได้หยุดความมุ่งหวังด้านคริปโตของ Telegram ค่ะ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นิโคไล ดูรอฟ ซึ่งเป็นน้องชายของปาเวล ได้เผยแพร่เอกสารสำคัญสำหรับสกุลเงินดิจิทัลใหม่ของ TON ที่ทำงานบนบล็อกเชนของตัวเอง เหรียญนี้นะคะออกโดย TON Foundation ซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Telegram อย่างเป็นทางการ แต่ในความเป็นจริงค่ะ ทั้งสองก็มีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด โดยโค้ดพื้นฐานก็ยังมาจากงานวิจัยเดิมของทีม Telegram นั่นเอง พอในฤดูใบไม้ผลิของปี สองพัน พันยี่สิบสี่ เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นค่ะ Telegram ประกาศว่าจะใช้เหรียญ TON สำหรับการชำระเงินในแอปอย่างเป็นทางการ นี่จึงเป็นการรวมตัวอย่างแท้จริงระหว่างแพลตฟอร์มการสื่อสารและบล็อกเชน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะได้สร้างผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ค่ะ โดยปัจจุบัน Telegram ถือครอง Toncoin อยู่มูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และสามารถใช้ประโยชน์จากเหรียญนี้ได้หลายรูปแบบ และยังมีข้อตกลงพิเศษในการให้ธุรกิจขนาดเล็กชำระค่าโฆษณาด้วย Toncoin แถมยังมี Telegram Wallet กระเป๋าคริปโตในแอปด้วย และสิ่งที่ทำให้ Toncoin แตกต่างก็คือ Telegram Wallet นี่แหละค่ะ ที่ประสานรวมเข้ากับแชทที่ทำให้ผู้ใช้สามารถส่งรับและเก็บเงินดิจิทัลได้โดยตรงในแอปเลยล่ะค่ะ เหมือนกับส่งข้อความธรรมดา การส่งเงินผ่าน Telegram ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่พิมพ์ add wallet ในแชทหรือแตะปุ่มแนบแล้วก็เลือก payment จากนั้นก็เหมือนส่งรูปภาพ แต่นี่เป็นการส่งเงินแทนค่ะ ประเด็นที่สาม Mini App และ SuperApp ประเด็นนี้เป็นภาคต่อเนื่องของประเด็นที่สองค่ะ เพราะที่ฉลาดก็คือว่า Telegram บังคับให้ mini app ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับกระเป๋าเงินคริปโต ต้องใช้ TON Connect ซึ่งเป็นโปรโตคอลของ TON เท่านั้น การตัดสินใจนี้อาจจะดูเผด็จการนะคะ แต่ว่าเป็นกลยุทธ์เพื่อสร้างมาตรฐานและควบคุมระบบนิเวศของตัวเองค่ะสำหรับ mini app นะคะก็คือแอปพลิเคชันขนาดเล็กที่ทำงานภายใน Telegram นั่นแหละค่ะทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปแยก พูดง่ายๆเลยก็คือว่า Telegram พยายามที่จะสร้าง Decentralized SuperApp โดยใช้ประโยชน์จากบล็อกเชน TON ซึ่งทำให้ Toncoin กลายเป็นหัวใจของทุกธุรกรรมใน Telegram นั่นเอง แต่เส้นทางของ Telegram ไม่ได้ราบรื่นนักหรอกค่ะ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ปาเวลถูกจับที่สนามบินฝรั่งเศส โดยข้อหาไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด การฉ้อโกง และอาชญากรรมองค์กร ต่อมาปาเวลถูกปล่อยตัวด้วยเงินประกัน ห้า ล้านยูโร แต่โดนคำสั่งห้ามออกจากฝรั่งเศส และหากถูกตัดสินว่าผิดอาจติดคุกถึง สิบ ปี ประเด็นที่ซับซ้อนก็คือว่า Telegram ไม่ใช่แค่แอปแชทอีกต่อไป แต่กลายเป็นระบบการเงินด้วย Telegram Wallet และ Toncoin ด้วย แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับปาเวล Telegram น่าจะยังคงต้องดำเนินการต่อไปได้ค่ะ เพราะระบบถูกออกแบบให้กระจายอำนาจ มีเซิร์ฟเวอร์กระจายอยู่ทั่วโลก แม้จะถูกปิดกั้นโดยผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต แต่ผู้ใช้ก็ยังเข้าถึงผ่าน วี พี เอ็น ได้อยู่ดี แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงด้วยความมืดมนค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ Telegram สามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่ง ทำกำไรเป็นครั้งแรก รายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีเงินสดสำรองกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยความสำเร็จส่วนใหญ่มาจาก Toncoin นั่นเอง ต้องบอกว่าแผนการ SuperApp แบบกระจายศูนย์เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง อาจเปรียบได้ว่า Telegram กำลังก้าวไปสู่การเป็น WeChat ของโลก Web สาม ที่ให้ผู้ใช้ควบคุมข้อมูลของตัวเองได้มากกว่า และใช้ Toncoin เป็นกระดูกสันหลังของระบบการเงิน ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ได้แสดงให้เห็นว่าความเชื่อมั่นในอุดมการณ์สามารถแปลงเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนได้ หากมีกลยุทธ์ที่ถูกต้อง ต้องบอกว่าเรื่องราวของ Telegram ถือเป็นบทเรียนล้ำค่าของการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ในโลกที่เงินตัดสินทุกอย่าง แต่ก็น่าคิดนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้ว Telegram จะอยู่รอดได้หรือเปล่า แต่กลับเป็นโมเดลธุรกิจที่ยึดมั่นความเป็นส่วนตัว และขับเคลื่อนด้วย Web3 จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีได้หรือไม่ และนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เพราะว่าผลลัพธ์ของมันจะส่งผลกระทบต่ออนาคต ต่อเสรีภาพดิจิทัล และการควบคุมแพลตฟอร์มเทคโนโลยีทั่วโลก ติดตามเรื่องราวที่จะพาคุณไปไขความลับ ถอดรหัสธุรกิจแห่งโลกนวัตกรรม กับรดา ลภัสรดาได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมติดตาม Thairath Money ไว้ทุกช่องทางนะคะ